สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านสวน3หลังนะคะ พิกัดบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดของที่ดินคือ 320 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนได้ทันที ราคาที่เจ้าของตั้งขายไว้ทั้งหมดเลยยกแปลงพร้อมบ้าน3หลังเนี่ยค่ะ2,700,000 บาท ราคาเนี่ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านทุกอย่างเนี่ยเจ้าของสร้างเองกับมือเลยนะคะทำค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้คือพี่เจ้าของบ้านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่เจ้าของบ้านจะพาชมนะคะ บ้านอันนี้พี่เขาก่อสร้างเองทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมตั้งแต่หลังแรกเลยเนาะของเรามี3หลังนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวพี่พาชมเลยตั้งแต่หน้าบ้านเลย อันนี้ที่ขายนี่คือเพราะอะไรอะคะพี่
เราปลูกแล้วเราไม่ได้อยู่ไงแล้วก็
ค่ะ ที่แรกก็จะทำพักผ่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
จะเอาไว้พักผ่อนตอน เลิกทำงานอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะเดี๋ยว
ตอนนี้ก็มานอนอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะคือก็ไม่
มานอนอาทิตย์2 อาทิตย์มานอนทีนึง
ค่ะอันนี้พี่ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับมันเป็นบ้านที่ทำเองว่าผมเป็นช่างอยู่แล้ว
อ๋อ พี่เขาเป็นรับเหมาก่อสร้างอันนี้พี่เขาทำรั้วอย่างดีเลยนะคะเนี่ยรั้วก่อปูนไว้นะคะแล้วก็มีเหล็กนะคะเนี่ย พี่เขาทำดีเลยข้างๆก็มีรั้วหมดเลยนะคะจะไม่มีรั้วตรงบ่อน้ำเนาะ
ใช่ครับผม
บ่อน้ำเพราะว่า
มันเป็นสระ
บ่อน้ำ สระน้ำเราใช้ร่วมกันเนาะนะคะ เนี่ยพาชมหลังหนึ่งหลังที่หนึ่งนะคะ ค่ะเลยค่ะพี่เปิดเลย
มันก็มีบ้านมีห้องนอนมีครัว
บ้าน ค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผม
อันนี้ก็จะ
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
หนูขออนุญาต
มีครัวเล็กๆอันหนึ่ง
ค่ะมีแอร์ด้วยอันนี้แอร์ให้ใช่ไหมคะพี่
ให้แอร์ครับผมให้แอร์ให้กล้องวงจรปิดทั้งชุด
ให้แอร์ อันนี้ จ้ะ
ครับ แล้วก็ ไม่ได้เอาอะไรออกเลยห้องนี้เอาแต่ที่นอน
เอาแต่ที่นอนเนาะ
ครับมันก็มีห้องน้ำปกติ
ค่ะ ห้องน้ำนะคะเป็น
เอาแต่ที่นอนอย่างเดียว
ค่ะ
ม่านเมินทุกอย่างให้หมด คือพร้อมอยู่ได้เลยครับอันนี้มีครัวเล็กๆข้างหลัง
ใช่อันนี้พร้อม ค่ะ ไปดูครัวกันนะคะ
ครับ
อันนี้ก็พื้นที่320ตารางวาก็เกือบเกือบไร่หนึ่งเนาะ
ครับผม อันนี้เป็นครัวเล็กๆทำ
เป็นครัวเล็ก อันนี้แบบเวลาเพื่อนมาเนาะมาอยู่หลังนี้เนาะทำกับข้าวอะไรเล็กๆน้อยๆอ๋อ
ทีวีนี่ก็ไม่ได้เอากลับนะทีวีจานให้หมด
อันนี้ให้เนาะ
ของหลังเล็ก
จ้ะหลังเล็กให้นะคะอันนี้เป็นสระน้ำที่อยู่ในที่เราเนาะมันจะมีขอบเขตเลยนะคะหมุดมันจะอยู่ตรงประมาณ
ครับอยู่ ดอกบัวเนี่ย
ดอกบัวเนาะแล้วก็ขึงเอ็นแล้วพี่เขาทำ กำแพงไว้นะคะที่เป็นแนวขอบเขตไว้ เย็นสบายมากเลยแล้วตรงนี้ก็เป็นชุมชนเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นกลุ่มหมู่บ้านเล็กๆไม่ได้ใหญ่อะไรนักหนา
จ้ะ แถวนี้ปลอดภัยไหมคะมีขโมยไหมคะ
ครับ ไม่เคยมีหรอก มาอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
พี่ อ๋อเกิดที่นี่เลยเนาะ <laughs> อันนี้พี่
ครับ อยู่มาตั้งแต่เด็กเลย
จ้ะ อันนี้พี่เขาก็ตกแต่งไว้
อันนี้เอาไว้เผื่อนั่งเล่นเผื่ออะไรแต่ทำแล้วก็ไม่ได้นั่ง
อืม อืม
เผื่อเย็นๆเลิกงานก็จะมานั่งเล่นนั่งอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ปกติผมมีแพใหญ่อันหนึ่ง
พี่ อ๋อ
เลยมันพังไปแล้ว
พี่หนูรบกวนถามหน่อยถนนเส้นเนี้ยค่ะ
ครับ
ถนนอันเนี้ยไปออกทางไหนได้คะ
ออกคลอง33โพแทนรังสิต
อ๋อออกไปทาง
วิหารแดง
เป็นถนนเส้นตัดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อสะดวกสบาย
มันจะไปทะลุองครักษ์
อ๋อ
ไปเส้นรังสิต
ช้า ตรงนี้สบาย
มันเป็นถนนหลักเลยนะ4 เลน
อ๋อ สี่เลนด้วย
ครับ
โอ้ลูกค้าอยู่ตรงนี้นี่เดินทางสะดวกเลย มันจะมีถนนเส้นตัดใหม่อะค่ะ เข้ามาได้ถ้าเราไม่ผ่านตัวอำเภอบ้านนาเนาะ
แต่คนที่เขามาเขาอะไรเขามาเที่ยวหรือไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะผ่านมาเส้นองครักษ์ผ่านมาเส้นคลอง33ไปทะลุแก่งคอยไปโคราชไปปราจีนบ้านนานครนายก
เรามา จ้ะ ใช่เพราะว่าถนนมันทำใหม่เนาะ
ใช่ครับรถมันน้อย
ใช่
แต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีบ้างนิดหน่อยเยอะอยู่
อ๋อค่ะ อันนี้ก็
แต่บรรยากาศมันร่มรื่นไม่นั่นไรหรอก
ค่ะ น้ำประปาก็มีต่อไว้หมดเลยเนาะ
มีประปามีครบเบ็ดเสร็จครับผม
จ้ะ
ไฟฟ้ามีครบหมด
ค่ะ พี่เขาติดกล้องวงจรปิดไว้หมดเลย มีประมาณกี่ตัวคะกล้อง
8ตัวใช้ได้ทั้งหมดครับ
8 ตัวให้8 ตัวเลยอันเนี้ยติดไว้เลย ลูกค้าถ้าไม่ได้มาอยู่เนาะก็มีความปลอดภัยเนาะแล้วพี่เขาก็การันตีด้วยตัวเองเลยว่าอยู่มาตั้งแต่เด็ก
รอบบ้านครับผม
<laughs>
ถึงยังไงเดี๋ยวผมก็มาอยู่ข้างหลังเนี่ย
จ้ะอ๋อพี่มี
เพราะว่ามันเป็นที่หลาน
อ๋อ
ที่แรกก็เขาขายเขาก็จะไม่มีที่อยู่แล้วบอกเอาเก็บไว้อยู่แล้วผมก็อาศัย
ค่ะ เก็บของ
เก็บของเก็บเครื่องมืออะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นผักสวนครัวเนาะ
ใช่
ปลูกไว้งามจังเลย
อันนี้สำรองเอาไว้เผื่อตรงไหนน้ำท่วมน้ำขังก็จะเอาไว้โรย
ค่ะอ๋อเป็นที่แอ่งๆนิดนึงแต่ตรงนี้เวลาน้ำท่วมจริงๆท่วมไหมไม่ท่วมเนาะพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วม
ครับ ครับ ไม่ท่วม ไม่เคยท่วม ท่วมแค่ไหนก็ไม่เคยท่วม
ใช่แค่มาปรับแอ่งเฉยๆอันนี้เป็นโรงรถเนาะให้นะคะ มีโรงรถ
ปกติมันโล่งหมดลงรถเนี่ยตอนนี้อันนี้ผมเพิ่งซื้อ
จ้ะ อ๋อ
บ้านมา ผมไปปลูกบ้านแล้วเจ้าของบ้านเขาขายไม้ให้ผมก็ซื้อเอาแต่ไม้ไม่ได้ให้หรอกแต่โรงรถก็ให้หมดแล้วก็ห้องเก็บของห้องพัก
ค่ะ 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 อันนี้เป็นหลังที่สองเนาะเดี๋ยวเราไปดูหลังที่สอง
ใช่ ครับ
หลังที่สองมีแอร์ไหมคะ
อันนี้ไม่มีแอร์เป็นห้องพัดลมธรรมดาแต่มันเป็นห้องนอน2ห้องนะ
ห้องธรรมดา อ๋อ
เป็นห้องนอน2ห้องหลานเขาอยู่
อันนี้มีคนอยู่นะคะขออนุญาตเราจะไม่เปิดนะคะ
ครับ ครับ
เราจะไม่เปิดเพราะว่ามีคนอยู่อันนี้พักได้2 ห้องเลยแล้วก็มีห้องน้ำจ้ะมีห้องน้ำกับห้องอาบน้ำแยกตรงนี้นะคะ
ครับ แล้วจะมีห้องน้ำห้องอาบ ครับ
พื้นที่ พี่เขาก็ตกแต่งไว้สวยเลย จริงๆแล้วอันนี้มันสไตล์รีสอร์ทเลยนะคะเป็นบ้านพัก
ก็จะเอาไว้พักเอง พักผ่อนสมองหลังเลิกงานเหนื่อยๆอะไรประมาณนี้ไง
ค่ะ เราไปดู ไฮไลท์หลังใหญ่เนาะอันนี้หลังที่3พี่เขาจะทำน้ำตกไว้นะคะ ระบบน้ำ
ในซื้อปลามาเลี้ยงก็ใช้ได้เลย
ทำไว้สวย
ผมมีปั๊มอยู่2ตัวนะเนี่ยไม่ได้เอากลับเลยให้เลย
ให้หมดเนาะ
ครับ
ปั๊มน้ำแท้งน้ำอันนี้พี่ให้หมดเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่ชานนั่งเล่นนะคะที่พี่ เขาทำไว้แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้ตรงนี้เจ้าของเขาพี่ให้ไหมคะ
ถ้าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอย่างพวกอย่างนี้อย่างเงี้ยคือผมเอากลับอย่างนี้ผมก็ไม่ได้เอากลับผมก็ให้ผู้ที่เขาจะอยากได้ก็ได้ใช้ได้เลย
ค่ะ จ้ะ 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 แต่ถ้าจะยังไงก็มาคุยกันก็ได้นะคะ
แล้วก็พวก
ถ้า
Wi-Fi พัดลม
ค่ะ
อะไรพวกนี้พวกไฟเฟยอะไรอ่ะสมบูรณ์มาก
ค่ะ
ถ้าก็ดูกลางคืนถึงจะสวย
จ้ะเพราะว่าจะเปิ
กลางคืนจะสวยมาก
ดไว้ค่อนข้างสวยแล้วก็หนูขอเข้าไปดูในบ้านนิดนึง
ครับ กลางคืนจะค่อนข้างสวยผม
อันนี้หนึ่งห้องนอนหลังใหญ่นี่หนึ่งห้องนอน
แล้วก็มีห้องโถงรับแขกนิดนึง
ห้องรับแขก แล้วก็ห้องหนึ่งห้องน้ำ
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะห้องโถงหรือใครจะดัดแปลงเป็นห้องนอนก็ได้เนาะ
อันนี้อย่างพัดลมแอร์
ค่ะ
เครื่อง ในห้องน้ำอะไรผมไม่ได้เอากลับ
จ้ะเดี๋ยวหนูขออนุญาต
ผมก็เอากลับแต่ทีวีอันเดียวอันนี้
จ้ะหนูขออนุญาตเข้าห้องมันจะเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนก็จะมีพัดลมเนาะ
ครับ พวก ผ้ามงผ้าม่านให้หมดเลย
มีแอร์นะคะแล้วก็มีห้องน้ำในห้องนอน ห้องน้ำ ก็เป็นชักโครกนะคะ มีพัดลมดูดอากาศ
มันก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะเพราะว่า
ค่ะ เราสร้างเองกับ
ทำไว้พักผ่อนอย่างเดียว
ใช่แล้วเราก็สร้างเองกับมือเนาะ
แล้วก็ทำเอง
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆ
เราไม่ได้ตั้งใจจะขายอ่ะไม่ได้ทำขายเราทำไว้อยู่
ไม่ได้ทำขายไม่ได้คิดจะขายด้วยตอนนี้ก็พอดีปรึกษากับพวกบ้านไว้ว่า
ค่ะ
คือมันไม่ได้อยู่ไงถึงยังไงก็ไม่ได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
คือเลิกงานมาก็จะอยู่แต่ร้านค้าบ้านโน้น
ค่ะ อันนี้คือราคาก็คือ2,700,000 บาทพี่รวมโอนรวมภาษีไว้ให้ไหมคะ
ครับ ก็รวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่างเลยทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
ก็คือได้อยู่ในราคาตรงนี้
จ้ะ
ครับผม
โอเค
ผมจะเอากลับก็คือเอาแก๊สกับ ตู้เย็น
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลืออะไรพวกนี้ผมก็ให้หมดเลย
อ๋ออันนี้มีครัวอีกนะคะมีครัวด้านหลังอีก
ครับ มีครัวทั้งสองหลัง
ใช่แล้วก็มีซิงค์พี่เขาดีไซน์น่ารักจังเลย อันนี้เป็นไม้อะไรอะคะพี่ที่ตอก
เป็นไม้ไผ่แต่อยู่โอ้โหได้หลายสิบปีเพราะมันเป็นผมคัดไม้แก่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ ทนนะใช่ไหมคะ อ๋อ
ผมคัดทำเองไง
ค่ะ ข้างหลังก็มี
ครับมีรั้วรอบขอบชิดหมด
กำแพงใช่ใช่ค่ะขอบเขตก็อยู่ตรงนี้นะคะ กลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างสวย
บนกลางคืนจะสวยมาก
เพราะว่าพี่เขาตกแต่งไฟประดับไว้หมดแล้วก็มีศาลาไม้ไผ่หลังน้อยอันนั้นให้ใช่ไหมคะ
ให้ครับผม
อ๋อ ลองไปดูศาลาหลังน้อย
เอาไว้นั่งเล่นมันมีปลาอยู่ในนี้นะปลาเยอะ
พี่เลี้ยงปลาอะไรไว้คะ
มีปลาดุกปลาคาร์ฟปลาช่อนปลา
อืม
หลายอย่างอยู่
อืม
ก็เอามาให้อาหารมันเนี่ย
จ้ะ
เย็นๆก็จะให้อาหารมัน
อ๋อ
เลิกงานมาก็ชอบไง
อ๋อ
เอาอาหารหวานมันก็ขึ้นเยอะ
จ้ะ นี่นะคะ
นี่ปีหน้าได้กินลูกแล้วเนี่ยมะพร้าวเนี่ย
อ๋อ
มะพร้าวน้ำหอมซื้อมาจากอะไรอะอะไรนะ
มะพร้าวน้ำหอม
ราชบุรี
บ้านแพ้วดำเนิน
บ้านแพ้วใช่
บ้านแพ้ว
ปีที่3แล้วเนี่ย
ปีที่สามเดี๋ยวก็ติดจันละ
ครับ ปีหน้า
ใช่ ก็จะสวน อันนี้สวนจัดไว้สวยมากเลย ต้นไม้
อัน
ลูกค้านี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ มาก็หิ้วกระเป๋า
คืออยู่แบบสบายๆเลยแหละ
ใช่
เพราะว่ามันแล้วบรรยากาศดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ชอบ แต่ไม่รู้จะทำยังไงไง
ราคาที่ดินเปล่าแถวนี้แพงไหมคะพี่
คืออันนี้เขาไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อ๋อ
แต่ข้างหน้าที่เขาบอกก็สูงอยู่
อ๋อค่ะ
ค่อนข้างสูง
เพราะว่ามีตรงเนี้ยประกาศขายอยู่ก็
งานหนึ่งอะ
หนึ่งงานเท่าไหร่คะ
งานละ 700,000
700,000ไม่รวมโอนไม่รวมภาษีด้วยนะ
ทุกอย่างต้องไปทำเอาเองหมด
อ๋อก็ค่อนข้างสูงเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พาชมขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเหล่งอธิบายก่อนเนาะตัวประตูรั้วด้านนี้จะหันหน้าออกทิศตะวันออกนะคะ ตรงเนี้ยความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ 7 เมตรนะคะ พิกัดใกล้ๆเลยนะคะ ตรงเนี้ยถนนที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกถนนป่ายาง 33 เนี่ยห่างจากที่ดินของเราก็คือ 300 เมตร หรือจะเป็นวัดบ้านพริกนะคะ ห่างจากที่ดินของเราคือ 300 เมตรเหมือนกัน เทศบาลบ้านนานะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 13 กิโล โรงพยาบาลนครนายกโลตัสนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินของเราคือ 30 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 65 กิโลนะคะ บ้านของเรานะคะมี 3 หลังอย่างที่เหล่งพาไปชมนะคะ ก็ตามที่เจ้าของเขาแนะนำเลยนะคะ หลังที่ 1 ก็คือ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ หลังที่2นะคะที่ไปดูก็คือมี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ2ห้องน้ำเนาะ หลังที่3นะคะก็คือ 1 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำนะคะ เนี่ยลูกค้าได้ไปคุ้มเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไร ต้นไม้ที่พี่เขาปลูกไว้นะคะ ค่อนข้างสวยงามนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่ทั้งหมดเลยเขามีบ้านหลายบ้าน เขาก็ทำตรงเนี้ยเป็นเหมือนแบบบ้านพัก เวลาแบบวันหยุดอยากมาปลูกต้นไม้ อยากมาให้อาหารปลาเขาก็เลยมาทำไว้ เพราะว่าพี่เขาเป็นผู้รับเหมา เขาก็เป็นช่างเอง แล้วทุกอย่างเขาทำเอง เขาก็จะซื้อวัสดุเกรดที่เขาเอาไว้อยู่เองนะคะ ลูกค้าก็มั่นใจได้เลยว่าค่อนข้างดีเนาะ ตรงนี้นะคะมีเงิน 2,700,000 บาทลูกค้าได้บ้านและที่ดินแปลงนี้ไปเลยเนาะพิกัดอีกทีนะคะ อยู่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 นะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ มั่นใจได้เลย ถ้าซื้อบ้านและที่ดินกับเหล่ง ไม่มีการบวกราคา ไม่มีการ turn จากเจ้าของเนาะ ทุกแปลงเป็นราคาจากเจ้าของหมดเลย ลูกค้ามาชอบ ยังสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะคะ เหล่งยินดีให้คุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ